สวัสดีค่ะ สวัสดีช่อง ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้นี่มาแล้วมาจากไปนาแล้วไปอาบน้ำ เป็นไรเป็นไร นี่มัน4 โมงแรงแล้ว หิวข้าวเที่ยงบ่ หิวข้าวเที่ยงบ่
ยังก็พอปันไหนพอ
มาเลยละ
มาจะไปคาดไอ้ไปเบิ่งเขาคาดหน้าคันเราเว้าไปคาดหน้าก็มีแมน
น่าเท่าบ่
ขนาดพอเก่งไม่ได้คาดหน้าเลยนี่
เมื่อย
บักตอมคาดยังเมื่อยขนาดนี้กระเซ็นมาคันมันขาด
เมื่อยแท่งเขานั่งเบิ่งเขาแล้วก็มือ
ลาบหมู พูดทั้งตัวเลย
นั่งนะครับเบิ่งลิขสิทธิ์อยู่หั่น
ฮะ เออเอาเลย ฮะ จากพอเท่ากระปื้อ
อ๋อไม่ใช่อ๋อมันเป็นลิขสิทธิ์เนาะ
คนที่ถล่มกทม
มาแต่ไปรับตะกร้าหวายครับ
กลายเป็นทะเลเป็น
หิวข้าว กินข้าวเสร็จ
หิวข้าวซักตายเขาบอกว่าบาทนี้4 โมงแรกกินข้าวเที่ยง จะบ่อยากเว้าพูดแล้ว
แน่นอน
พอก็อยากอยู่ยังบ่ทันฮอด8 นาทีเขาก็ได้นาทีเดียว นี่นะคะ ตาชาน ตาชานคะ ได้ยินข่าวว่าเปิดช่อง YouTube แล้วเหรอคะ
ยังไม่รู้เด้อ
ได้ยินว่าอ่ะปิดก่อนสิปิดก่อนสิเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ ได้ยินข่าวว่าเปิดช่องตาชานกกอกแล้วเหรอคะ
ยังไม่รู้ก็ยัง
ดี ความรู้สึกความรู้สึก ความรู้สึก
เพิ่ม
ความรู้สึกเบื้องวางไม่รู้จริงหรือเปล่าน้ำเต่า
ไม่ใช่ ความรู้สึกตอนนี้มันเฮิมเฮิม
จริง จริงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่บอกมุงเฮิมบอกไอ้บอกม่วงเฮิม
จริงแล้วนะคะ เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วความรู้สึกอาถาอยากถามความรู้สึกถ้ามีช่องตาชานรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ไม่โทษครับ
ก็ดีสิ ถ้าได้ก็ดีถ้ามีช่องของตาชาญก็ดีดีใจด้วยตาชาญก็ดีใจ
อ้าวดีใจด้วยกับใครดีใจ
ตาชาญดีใจด้วยถ้าตาชาญมีช่องตาชาญ
ดีใจมากดีใจมาก
เอ้ยได้ความรู้สึกยาย
ดีใจมากจ้า
เออ
ตาชาญไป ตลอด ไปไหนก็เห็นตลอด
นี่ ยายสมควรรู้สึกยังไงกับตาชานจะมีช่องของตาชานแล้ว
ใครจะทำให้
ดีใจจ้า
ใครจะทำให้
พี่เหน่งทำให้แล้วนะ พี่เหน่งเปิดให้แล้วนะ
ดีใจจ้า ดีใจมากด้วยขอบคุณที่ เขาเปิดช่องให้จ้า
เมเดเปิดให้ใช่ไหม
ใช่พี่เหน่งเปิดให้
เปิดให้แล้ว
เปิดให้แล้ว
ยังไม่เห็นโทรศัพท์มาเลย
ป้าแตนซื้อให้แล้ว
ให้ลุงแล้ว
นี่ เห็นลงคลิปแล้วนะ
มา
มีคลิปเผยแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวต้องรอบางทีเขาอาจจะอัพคลิปให้ลงให้พ่อก็ได้ เขาอาจจะรับอัพคลิปแล้วลงให้พ่อให้มันถึง 4,000 ชั่วโมงก่อนหรือว่า ให้ครบ 1,000 คนติดตามแล้วเขาค่อยมาให้พ่อหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะ ได้ดูคลิปพี่เน่งแล้วได้ดูคลิปเมเดย์แล้วนะ
ให้เขาทำให้เลยเพราะทำอะไรไม่เป็น
อ้าวพ่อทำอะไรไม่เป็นอ้าวแล้วพ่อจะเอาช่องไปทำไม
มันต้องหักนะ
พ่อจะเอาช่องไปทำไมคะ
เอาก็ทำลงคลิปหรือยังไม่เป็นไม่มีใครสอนให้
เอาละ
ลงคลิปนะวิธีลงคลิปนะลงยังไง
อ๋อ
เดี๋ยวถ้า มีโทรศัพท์มาเดี๋ยวเขาสอนให้แป๊บเดียวก็เป็น
โอ
เรียนอยู่ผู้พระเอก
้
ใช่ไหม
เป็นหัวหน้าห้องเอง แล้วก็
อันนี้ก็เปิดโทรศัพท์ก็เป็น
เป็นรองผู้ใหญ่
อ๋
เพราะว่าผู้ใหญ่เป็นพระ
นี่
อ
อาจารย์
เปิดโทรศัพท์ก็เป็นแล้ว
เป็นบ้านโล่ง
ดู
เปิด
ไม่ธรรมดาเด้อมัน
ฝนตกกรุงเทพก็เป็นแล้ว
อ๋อ บอกว่าอยากดูตาชาญกกอก
นี่
ก็เป็นแล้วเหรอ
เป็น
โอ้โห
ถ้ามีช่องอยากดูตาชาญกกอกนี่ก็
กดไมค์แล้วก็พูดเลย
อยากดูตาชาญกกอก
<laughs>
มันก็ขึ้นมาน่านมีไหม
เห็นไหมตาชาญกกอก
เห็นแต่ป้าแตน
โอ้โห
ป้าแตนทำอะไรที่บ้านตาชาญ
วะ
โอ้โหเมื่อเช้านี้เองมันช่องน้าต่ายกกอกนั่นน่ะ
นี่
โอ้
ทำไมไม่มีช่องตาชาญ อยากดูตาชาญ
อยากดูตาชาญ ถ้าอยากดูตาชาญต้องมาดูที่ช่องน้าต่ายกกอกนะ
มันจะไปยากอะไร
พาแม่รับตะกร้าหวายพาแม่
ตาชาญ ถ้าอยากดูตาชาญนะเข้าไปแล้วก็มีกระจกอยู่ในห้องน้ำนะเบิงมาเลยครับนั่นแหละตาชาญ
<laughs> ถ้าอยากดูตาชาญกับน้าแตนะคะให้เข้ามาดูที่ช่องน้าต่ายกกอกได้เลยค่ะ หรือว่าอยากดูยายสมควร
ใครว่า
ยายสมควรก็เข้ามาดูที่ช่องน้าต่ายกกอกได้เลยนะคะ
ช่อง
อ้าวทำไมถึงเข้าดูช่องเดียว
ดำๆช่องเซนูบอกว่า
ฮะ
โอ้อ่านได้แล้วว่าตาชาญหว่านกล้าวิธีทำนา
เอ้า ก็ค่อยก็โฆษณาช่องค่อยสิ ถ้าให้ไปดูช่องน้าแตเขาก็มาดูช่องค่อยสิ
ตาชาญเจอปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาเลย
เอาปัญหาดิ
ปัญหาอะไร
เออปัญหาอยากมีโทรศัพท์อยากเปิดช่อง นี่แหละปัญหา
โอ้โห
ปัญหาหญ้ามันติดคาดไงมันเลยก็เลยจอดรถไง
หิวหิวหิว4 โมงแรง
บักงงเหี่ยวยังบ้านเบิดบ่แม่
นั่ง
ยาสิ
<laughs>
ตอนนี้น้าต่ายก็ ทำตัวเหมือนพระเด้อ
ลีสมอง
ก่อนจะฉันก็พิจารณาก่อน8 นาที อันนี้คือก่อนจะกิน
อะไรนะน้าแต่
หวยพลิกล็อก
น้าต่ายทำอะไรนะ
หมู่บ้านกกอกก็ดีเนาะ
ก่อนจะได้กินข้าวก็ต้องพิจารณา8 นาทีก่อนให้ถ่ายได้ 8 นาทีถ้าไม่ถึงก็ไม่ได้นะ
ตอน แมนก็อยากอยู่ก็ยังบ่ทันฮอด 8 นาที
มันเสียศีลใช่ไหมเสียศีลใช่ไหมเขาไม่ถึงแปดนา
ต่อนะ น้ำนี่นะ
โอ้ย
ที
ลืมขาตั้งกล้องเลยสนะ
เห็นพระ
โอ้ย
พระจะสันเขาเหมือนกันแบบกรุณาพิจารณา อาหารก่อนฉันนะครับ8 นาที
อ้าว อย่าร้อนตัวสิไอ้หมาถูก
โอ้ย
นี่ เสียตา ไปทั่วเลย
รอไหมรอไหม
นี่นะคะ
โอ้ยอ้วก อยากอ้วก
ฮะ
อยากอ้วก
บ่รอดิ รอได้ไผ
มันบ่มีคำว่ารออุ้ยกันข่อยขึ้นนี่ข่อยบ่ได้เมียเด้อข่อยเป็นจังซี่
<laughs> สัมพ่อนะแต่
ใส่แว่นตา เฮ็ดมาจังได๋
เอ้าเฮ็ดมาอย่างไหนเจ้าคนทั้งถามแม่ก็เจ้าเฮ็ดข่อยมาอย่างไหน
บ่ แว่นก็แว่นตาดำมันบ่หน้าก็เอสจิ
เจ้าปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้เสียงมันอ่อนบ่ได้วน พ่อไปไปที่
อีกนาทีนึงอดเอาอยู่อย่างนี้แม่กินเบิดนี่จากอยู่อย่างนี้
โอ้เบิดทางเด้อพระเอกเด้อ
อย่างนี้แม่กินเบิดนี่จากอยู่
น้ำให้พี่ไหลมาอยู่
ว่า มีอาหารทะเล
ช่องตาชาญช่องตาชาญไม่มีด่า
มีอาหารทะเลมีอาหารอีสาน
ไม่มีด่าจะมีแต่ธรรมะธรรมโมเด้อช่องตาชาญ
โอ้เมื่อกี้เนี่ยผมมีลาดิเมื่อกี้ผมยังเมื่อกี้
บ่มีด่าก็แล้วกันช่องตาชาญ
แน่นอนต้อง
ไม่เหมือนช่องใครบางคน
ไม่เหมือนช่องใครบางคนว่าซะ อันนี้ซุปบะเขือ
ออกไปนา
สองยายสมควรกินแต่หนึ่งผักหวาน
ผีวิ่งตามรถ
โอ้อันนี้หนึ่งผักหวานมาแม่ ป้า
หนึ่งผักหวาน
โอ้บ่อยากกินสะดอกมันบ่หอดไปนาทีก็ได้
ลุง กลาง ลุง
ป้า กินจะโดนบันไดละแม่
แต่
ดวง ไฟ
เป็นอาหารที่เหรอ
ไฟ โลโปโป
<laughs> บ่เชื่อดอกนี่ของข่อย8 นาทีเจ้ายังบ่ทันอิ่มอยู่
ตีนเดียว เดียวหอก
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอกินข้าวกับยายสมควรก่อนนะคะ
แก้สนิทคนเจริญ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
กดรัวๆนะคะ
กดรัวๆนะคะวาซ่านขอบคุณค่ะ